This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่แนะนำให้เล่นตาม เพราะฉะนั้นดูฮาๆนะคะ และก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ก็สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki Channel X1 อีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้นะคะยูกิก็จะมาเล่นเกมนี้นะคะ เกมนี้เนี่ยจะอยู่ในค่ายของ Joker เนาะยูกิเตรียมทุนมาก็ 4,000 นะคะ ทุกคนคือแบบเตรียมทุนมาหนักมากนะคะ โอเค เกมนี้เนี่ยมันจะสามารถซื้อฟรีเกมได้ด้วยเนาะตอนนี้ก็ เป็นเวลานะคะบ่าย 2เนาะ30 นาทีแล้วนะคะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามา ปรับ bet กันนะคะ แล้วก็จะเล่นยังไงดีทุกคนจะซื้อฟรีเกม หรือว่าเราจะกดปั่นเอง <laughs> แต่ว่าจริงๆทุกคนถ้ากดปั่นเองอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะแบบว่าลงอีตัวฟีเจอร์พิเศษอะทุกคน ง่ายกว่านะคะ แล้วก็แบบช่องมันอะจะเยอะกว่านะคะ กดหมุนเร็วก็ มีโอกาสเข้าได้เหมือนกันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวลองปั่นดูก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> แล้วค่อยแบบไปซื้อฟรีเกมหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะเล่นเกมนี้จริงๆอะยูกิแนะนำเนาะแบบกดปั่นเองดีกว่านะคะ โอเค อ่ะได้มาอีก 440 ค่ะทุกคนดอกนี้ ส่วนตัว scatter อะทุกคนมันก็จะเป็นเหรียญที่แบบเป็นเขาเรียกเป็นเหรียญเหมือนเงินอะทุกคนเหมือนเงินโบราณนะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร <laughs> เอาจริงๆทุกคน มันเกมเนี้ยมันก็แบบไม่ได้ว่าจะเข้าให้ง่ายขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวจะซื้อฟรีเกมดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าโอ้ทุนมาเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ซื้อปุ๊บ ทุนที่ยูกิเห็นเยอะๆหายวับไปกับตาเลยทุกคน <laughs> เหลืออยู่ 1,700 นะคะอ่ะฟรีเกมแล้วก็ถ้าใครซื้อฟรีเกมอ่ะทุกคนถ้ามันไม่ลงฟีเจอร์พิเศษหรือไม่เข้าหน้าไลน์อ่ะคือมันจะเกลือมากนะคะล่าสุดคือยูกิเข้าฟีเจอร์พิเศษแล้วทุกคน ก็คือเข้าแบบโบนัสนะคะ <coughs> แต่ว่าช่องใน อันเนี้ย ในตัวฟรีเกมอ่ะมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจำนวนใน ไอโบนัสพิเศษอ่ะมันจะสูงนะคะจะสูงจะเยอะกว่า เวลาที่เรากดปั่นเองข้างนอกมันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ชึบโอเคได้มา 2,250 นะคะ เหลือฟรีเกมอีก3รอบจะเข้าซ้ำอีกไหม ยังไงไม่เข้าหน้าลายด้วย ช่วยกดนะคะ ยังไงอ่ะ พี่แมวก็เป็นแบบเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเข้าหน้าลายเนาะมันก็จะแพงพอสมควรนะคะอ่ะรอบสุดท้าย เรียบร้อยค่ะ ได้มาที่ 3,360 นะคะทุกคน ว้าวได้อยู่ได้อยู่ล่าสุดยูกิได้กำไรมา 1,000 นะคะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวน่าจะแบบ ต้องกดปั่นเองนะคะ ปั่นต่อที่เบ็ด50นี่ละกันเนาะ โอเค คือ <laughs> ทุนยูกิมี 5,000 อะแล้วยูกิใส่เบ็ด50นะคะ ก็ save หน่อยละกันเนาะ ถ้าแบบเราพุ่งพรวดใส่หนักเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะเจ๊งเอาง่ายๆนะคะ ทุกคนดอกนี้เมกาวินเลยได้เท่าไหร่ ชึบชึบอู้ 1,300 อ๋อได้หน้าลายนี้นะคะทุกคน คือพี่สิงโตลง2แถวนะคะ แล้วก็เข้าหน้าลายด้วยปังมาก ทุกคนโบนัสพิเศษลงอีกแล้วค่ะ เห็นไหมทุกคนถ้าหากว่าเรากดแบบปั่นเข้าเองข้างนอกกับทุกคนที่ไม่ใช่แบบอยู่ในฟรีเกมเนาะมันก็จะได้แบบ จำนวนเงินอะจะได้แบบไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ยังลงให้อยู่ จำนวนที่ยูกิพูดก็คือแบบจำนวนเงินไอ้ตรงลูกแก้วเฉพาะในลูกแก้วนะคะมันอาจจะไม่ได้เป็นแพงนะคะถ้าในฟรีเกมเนี่ยมันจะเป็นแบบแพงมากนะคะ อันนี้ก็แค่แบบ150 100 300ประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าหลายๆช่องรวมกันมันก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคนอ่ะล่าสุดได้มา 1,600 นะคะ โอเคยูกิว่าเราแบบ ควรแก่การเพิ่มเบ็ดแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะทุนยูกิมา 4,000 ใช่ไหมเอ่ย ตอนนี้ยูกิก็ได้กำไรมาที่ 3,000 แล้วนี่นะ 3,200 ด้วยนะคะ แต่ก็ขอไปต่อนิดนึงละกันเนาะ <laughs> เพิ่มเบ็ด 75 เลยนะคะ ชึบ นึกว่าฟรีเกมจะลง ได้มาอีก 120 เดี๋ยวทุกคนยูกิว่าลองกดแบบหมุนเร็วละกันเนาะ โอเค 80 รอบนะคะ ลองดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะเกมนี้คือแบบเป็นเกมที่ไม่ได้เล่นแบบนานมากนะคะ ทุกคนเกือบจะลืมเกมนี้ไปแล้วนะคะ เอาอันนี้คือเข้าอะไรเอ่ย โอ้ เข้าตัวโบนัสนะคะ โอ้ ล่าสุดเปิดดอกมาลูกแรก 1,050 บาทนะคะทุกคน มาค่ะ จะได้สักเท่าไหร่ โอ้ ทุกคน รางวัลไอ้นี่ลงนะคะ ทุกคน รางวัลเล็กลงเนาะ แค่รางวัลเล็กอะไอ้ลูกนั้นก็ 3,300 แล้วนะคะ เกือบเต็มด้วยทุกคน ขาดอีกแค่2ช่องนะคะ โอเค ดอกนี้คือแบบได้เท่าไหร่เอ่ย ชึบ ชึบ แตกหมื่นไหมเอ่ยจังหวะนี้ โอ้โห ทุกคน 6,900 นะคะ ดอกนี้ เมกาวิน สุดจัดทุกคน ล่าสุดได้กำไรมาแบบ 10,000 นะคะทุกคน แตกมา 13,000 <laughs> เอายังไงดี ยังไงดี <laughs> ทุกคน ยูกิคิดว่าไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะคะ แม่พอเราเห็นแบบนี้แล้วแบบมันอยากไปต่อ อยากลองดูนะว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะคะทุกคน ไปต่อประมาณแบบสัก 3,000 ละกันนะคะ ก็น่าจะแบบ กดหมุนเร็วนะคะ แต่ว่าเพิ่ม bet เนาะ bet 100เลย <laughs> สุดจัด เดี๋ยวนะ ถ้า bet 100แล้วแบบหมุนเร็ว 80 รอบ เกินงบ 3,000 นะคะเนี่ย <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร มันต้องได้บ้างแหละนะคะ หรือเปล่า เอ้า อันนี้คือเข้าโบนัสอีกใช่ไหมเอ่ย หรือว่า free game อ๋อ อันนี้คือเข้า free game นะคะ โอเค ได้ free game มาอีก 6 free spin ค่ะทุกคนรอบนี้ โอ้ ยังไม่เกินงบนะทุกคน <laughs> ยังไม่เกินงบที่ตั้งไว้แบบหมุนเร็วหมด 3,000 นะคะ โอ้โอเหลืออีก2รอบสุดท้ายค่ะ ไม่ลงเลยทุกคน ไม่เข้าหน้ารายจ่ายเลย โอ้โห รอบสุดท้าย ชึบ ชึบ big win เฉยทุกคนได้มา 1,800 ดอกเดียว ดอกเดียวก็เฟียวได้นะคะ โอเค ได้มาอีก 2,660 นะคะทุกคน เรียกว่าได้ไหมเอ่ย ได้กลับมาแล้วกันเนาะ <laughs> ยังไงดีทุกคนกดปั่นเองละกัน เบ็ด100นะคะ อ่ะ ดอกนี้อีกเท่าไหร่ 640 นะคะ จังหวะนี้คือแบบ เลือดมันพุ่งทุกคน มันต้อง ไปต่อนะคะ <laughs> เดินหน้าเต็มกำลังเลยละกัน อ่ะ ชึบ ชึบ แต่ก็นะคะทุกคนคือยูกิเลือกที่จะไปต่อก็จริง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปจนตัวเองหมดนะ อาจจะตั้งใจความตั้งใจยูกิคือแบบ เล่นแบบ 3,000 นะคะ ต่ออีก 3,000 ตรงนี้เนาะ ถ้าแบบไม่ได้เพิ่มหรือว่าลดลงอย่างเดียวเลยเนี่ย ก็อาจจะพออาจจะเลิกนะคะทุกคน อ่ะ เป็นไงทุกคนเข้าอีกแล้ว แต่ไม่รู้เข้าอะไรอ่ะเนี่ย น่าจะ อ๋อ เข้า free game นะคะทุกคน เข้า free game อีก1รอบนะคะ อ่ะ มา รอบนี้จะเป็นยังไงนะคะ โอ้ กดหมุนเร็วนี่คือแบบ free game ลงรัวๆเลยนะคะ อ่ะพี่แมว ได้โอ้โหทุกคนพี่แมวคือแบบได้1,800เลย อ๋อที่ยุกิได้ดอกนั้นก็คือแบบได้พี่แมวนี่เองเนาะ อ่ะยังไงโอ้ไม่ลงไม่ลง รอบสุดท้ายค่ะ โอเคทุกคนรอบนี้จบไปที่ 2,900 นะคะ 2,920 เนาะ ว้าวใดๆคือ ได้มากำไรแบบ 10,000 แล้วนะคะ 11,000 นั่นเองนะคะแต่ว่ายังไงดีไปต่ออีกนิดนึงแล้วกัน <laughs> เพิ่มเบ็ดแบบเป็น150แล้วทุกคนคือสุดจริงอะไรจริง แต่ก็นะ ถ้ายุกิไปต่อ แล้วมันเจ๊งอะ <laughs> แต่ก็คงจะแบบไม่เอาตัวเองเจ๊งหรอกเนาะเดี๋ยวไปต่ออีกสัก 1,000 2,000 ละกันนะคะ ทำการ เพิ่มเบ็ดขึ้นมาอีกสักนิดสักหน่อยละกันนะคะเพราะว่า ก็ทุนเยอะอยู่นะทุกคนโอเค ล่าสุดคือหมุนเร็วได้แค่75รอบนะสำหรับ 15,000 เนาะ <laughs> เกมคงไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอกมั้งหมด 15,000 เนี่ย <laughs> สุดจริงอะไรจริงทุกคนเอ้า ได้อีกแล้วทุกคน อันนี้คือโบนัสนะคะทุกคน ก็คือลูกกลมๆเนาะ โอเค โอ้คือแพงมากทุกคน 1,000 1,400 600 800 600 โอ้โหสุดจริง ชึบ ถ้าลูกตัวฟ้าๆไอ้ลูกกลมๆฟ้าๆเนี่ยทุกคนมันยังลงช่องเนาะ มันก็จะยังแบบหมุนได้เรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนจะเต็มช่องไหมเอ่ย โอ้ย อ่ะ รอบสุดท้าย ได้อยู่ทุกคน อ่ะลงต่ออีกอุ้ยอีก2ช่องยังไงเอ่ย รอบสุดท้ายโอ้โหทุกคนอีก2ช่องก็ไม่ให้เนาะ แต่ว่าถ้าหากว่ามันมาเต็มหน้าที่แบบอีฟีเจอร์ข้างบนมันจะแตกด้วยไหมทุกคน <laughs> อีพวกกรงพวกแกรนอะไรอย่างเงี้ย โอเค อันนี้ได้มาอีกเท่าไหร่ทุกคน 9,400 สุดจริง โอเค มาโอ้เพชร20,000เลยทุกคนได้มา 22,000 นะคะ ก็หักลบกันเอาเองแล้วกันนะทุกคน <laughs> และก็แน่นอนนะว่ายูกิไม่ไปต่อนะคะ ทุกคนยูกิก็คงจะต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้เลยละกันนะคะ ทุกคนก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki Channel X1 ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไปของยูกินะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ